เอ๊ะแล้วอย่างนี้เนี่ยท่าทีของไตรภาคีท่าทีของกระทรวงแรงงานที่ออกมา สนับสนุนการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยมันจะยิ่งไม่ซ้ำเติมเหรออาจารย์อารักษ์ตรงนี้เนี่ยมันแล้วมันจะไปทำให้ GDP มันจะโตขึ้นได้ยังไงจะทำให้เงินหมุนเวียนเข้ามาในระบบเพิ่มขึ้นเดือนหนึ่งพันกว่าถึง2,000กว่าล้านบาทเนี่ย
<laughs>
มันใช่เหรอผมไม่รู้ว่าวิธีคิดของนักวิชาการบางคนเนี่ยเขาเอาอะไร
ครับ
เอาหลักคิดอะไรมาคิดแบบนี้
เขาคิดมุมเดียว <laughs> เขาคิดมุมเดียวว่าจะได้เพิ่ม
เอ อ เออ
และเขาก็คิดว่ามันสามารถจะถ่ายโอนกลับไปที่ผู้บริโภคได้นะฮะในการขึ้นตัวนี้ครับก็ไม่ได้ถือเป็นภาระอะไรแต่ก็คิดตรงๆนะฮะคณิตศาสตร์ตรงๆนะว่าถ้าขึ้นไปแล้วมันจะเป็นอะไรอย่างไรนะครับครับก็คิดง่ายๆทีนี้ในส่วนของกระทรวงแรงงานเนี่ยกระทรวงแรงงานเนี่ยเขาตรงนี้ผมคิดว่าเขาก็คงพยายามที่จะเห็นใจแรงงานนะครับเพราะฟังจากรัฐมนตรีเขาก็บอกอยู่แล้วครับว่าไม่ได้ขึ้นมาแล้ว3ปีนะครับแล้วก็ขึ้นประมาณ 5-8% พี่จะเล่นให้ขึ้นตุลาซะด้วยซ้ำนะครับพี่
ครับ เออฮะ ครับ อืม อะฮะ ครับ อืม อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่เนี่ยลุ้นจะขึ้นตุลาเลย
คือจริงๆอะรอ บในการขึ้นโดยทั่วไปเนี่ยเขาก็ปรับมกราใช่ไหมครับก็จะได้มีการปรับตัวกันหรืออะไรกัน
เออ ใช่ครับ อืม
แต่ว่ารัฐมนตรีนี่จะเล่นเอาเร็วเลยนะฮะเอาจบภายในกันยาและตุลาเริ่มเนี่ยซึ่งโดยกระบวนการการประกาศก็ดีนู่นนี่ก็ดีอะไรแบบนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะทันมากน้อยขนาดไหนนะครับและเผลอๆอย่างที่เราคุยกันเอ๊ะไม่รู้ว่าไอ้สถานการณ์สภามันจะเป็นยังไงมันจะเข้าสภา
อืม อืม ครับ อืม อืม
ทันไหมไอ้โทษเข้าครม.ทันไหมยุบสภาก่อนไหม
เออ ครับ
<laughs> อะไรเราก็ไม่รู้อะไรเงี้ยนะครับดังนั้นก็คิดว่าดีที่สุดก็น่าจะต้องเป็นต้นปีปฏิทินมกราเป็นต้นไปดีที่สุด
อาๆใช่ ใช่ อืม
เพื่อจะได้ให้ส่งสัญญาณให้ ผู้ประกอบการเนี่ยปรับตัวแล้วก็ให้ใช้ในช่วงที่เหลืออยู่ซึ่งจะเป็นช่วง
อือฮึ
High Season พอดีในไตรมาสสุดท้ายเนี่ยนะครับได้มีโอกาสทำอะไรเพื่อจะวัด
อืม
ในอนาคตว่ามันจะปรับเพิ่มได้มากน้อยขนาดไหนเพราะว่าเมื่อมันผ่าน High Season ไปแล้วมันกลับเข้าสู่ภาวะปกติและยิ่งแบงก์ชาติก็ยิ่งบอกด้วยครับว่าเศรษฐกิจของเราเนี่ยมันจะไปเท่าในช่วง
อืม
ปี 62 พอดีที่ปลายปีนี้
อืม
นะหลังจากที่มันลบมา3ปีเนี่ยนะครับวันนั้นก็น่าจะถือว่า
ครับ เออ
ก็น่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีไหมอะไรเงี้ยนะครับในขณะที่ทางธนาคารเองเขาก็ยังเป็นห่วงครับเขาก็บอกว่าการเจริญเติบโตในครั้งนี้ในการฟื้นตัวยังเป็น
อืม
K-shape อยู่นะครับ K-shape ก็บางธุรกิจดีบางธุรกิจ
ใช่ อืม
ไม่ดีนะครับยังมีปัญหาอยู่อย่างเงี้ยนะครับตัวที่ดีมันก็เห็นชัดใช่ไหมครับเกี่ยวกับเกษตรเกี่ยวกับอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับส่วนตัวที่ยังดาวฟูอยู่ก็เนี่ยพอ
ใช่ ใช่ อืม อืม
SME เนี่ยชัดเจนเลยนะครับยิ่งต้นทุนขึ้นอย่างนี้ใน
อืม
SME อยู่ไม่ได้แล้วครับนะครับต้องมีเงินหมุนเวียนต้องโอ้ทำอะไรมากมายก่ายกองคู่แข่งก็เยอะนะตลาดส่งออกก็จำกัด
ครับ อืม
ต้นทุนการส่งออกก็แพงขึ้นจากปริมาณการจำกัดของ ตู้คอนเทนเนอร์ก็ดีสายเรือที่ยังไม่เท่าไหร่นะครับเกิดภูมิรัฐศาสตร์อีกรัสเซียยูเครนไม่พอยังมีเดาฟูกันเรื่อง
ใช่ ครับ อา ครับ ไต้หวัน
ไต้หวันจีนอีกเนี่ยอย่างไต้หวันจีนเนี่ยอย่านึกว่าไม่มีผลนะครับพี่มีผลมากเลยเพราะว่าเรือที่ผ่านช่องแคบไต้หวันน่ะ
ไต้หวัน ครับ เออ ครับ อืมอืม
มันไปไม่ได้นะครับ
อะฮะ
ครับตอนนี้เนี่ย
ครับ อืม
สินค้าจากเราเนี่ยจะขึ้นไปจีนเนี่ยผ่านช่องเดิมไม่ได้เพราะมันอันตราย
อืม
นะครับอันนี้เขาก็ต้องแบบเล่นแบบอ้อมไปนะครับมันก็เป็นจุดที่มันต้องอ้อมมากขึ้นนะถ้าจะไปจีนนะครับ
ครับ เออ อะฮะ
ก็เหลืออย่างเดียวก็ผ่านรถไฟลาวจีนกันแล้วกันนะครับแต่รถไฟลาวจีนมันก็ยังไม่อยู่ในจุดที่มัน
ใช่ อืม อืม
efficient นะครับเพราะตอนนี้มันก็วิ่งจำกัดครับ
ครับ
ครับก็ไม่ได้มีอะไรจำกัด
ใช่ใช่
ยังไม่ได้มีอะไรที่เต็มที่อะครับนะครับแล้วก็ถ้าเมื่อไหร่วิ่งเต็มที่ขึ้นมาก็จะมีปัญหาอีกครับเพราะว่ารางที่
อืม อืม
วิ่งจากลาวไปที่จีนเนี่ยนะครับแล้วก็ผ่านไปทางคุนหมิงครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นรางเดียว
ครับ ครับ อา
เป็นรางเดียวเป็นทางเดียว
อ๋อ วิ่งสวนกันไม่ได้อะฮะ
วิ่งสวนกันไม่ได้ต้องสับหลีกนะแต่ถ้าจากตรงกลางจากบ่อเต็นเนี่ยขึ้นไปตรงกลางเนี่ยแล้วจากตรงกลางเนี่ยขึ้นไปที่
ครับ อะฮะ เออ อืม ขึ้นไปคุนหมิง
ตัวสถานีคุนหมิงเนี่ยนะครับอันนั้นเนี่ยทางคู่
ครับ อ๋อครับ
อันนั้นเป็นทางคู่เพราะฉะนั้น ถัดมาทางเดียวหมดเลยครับ700-800 กิโลเป็นทางเดียวหมดเลยเหลือแค่200กว่ากิโลที่เป็นทางคู่นะคุนหมิงเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มันมี
เออ โอ้โฮ ครับ อือฮึ
traffic ที่มากขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีปัญหาในเรื่อง
อืม
การสับหลีกเหมือนกับที่บ้านเราเจอนะครับ
อืม
ก็ต้องมาบริหารจัดการเนี่ยพูดง่ายๆแล้ววันนี้เนี่ยปริมาณรถหรือปริมาณอะไรมันก็ไม่ได้มากพอนะครับที่จะ
ครับ
ส่งอย่างเป็นกอบเป็นกำเป็นรูปธรรมนู่นนี่ไปอะไรไปก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าทางเลือกเราจะเป็นอย่างไรนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับมันก็จะเป็นตัวที่เป็นตัวบอกนะครับว่าโดยเงื่อนไขโดยอะไรต่างๆแล้วมันก็ไม่ได้มีตัวแปรเดียวอะครับครับมันก็ต้องเป็นมีหลายตัวแปรแล้วก็ยิ่งตอนนี้ในความไม่แน่นอนก็ยังคงอยู่นะครับอย่างเมื่อสักครู่นี้ทางคุณพยงก็พูดครับก็ว่าธนาคารเขาก็จะพยายามหลีกเลี่ยง
อืม ครับ อืม ใช่
NPL cliff อะครับ <laughs> หน้าผา
อืม <laughs>
NPL อะครับเขาก็รู้ว่าลูกค้าเขาลูกหนี้เขาเกาะหน้าผาอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไอ้ตัวเนี้ยถ้ามันเกิดดินถล่มเกิดอะไรขึ้นมาก็ตายหมู่ขึ้นมาครับ
อาเออ ขยับนิดหนึ่งเนี่ยร่วงเลยอะฮะเออ
ครับคิดว่าอย่างที่พี่สุรชัยบอกเขาก็คงรู้หรือพี่บ๊วยบอกเขาก็คงรู้ว่าไอ้สิ่งที่เขาทำไปมันทำรุนแรงหรือทำเต็มที่ไม่ได้ก็ต้องมีการประคับประคองอย่างน้อยๆผมก็อีกปีนึงครับครับอีกปีนึงให้มันมีความชัดเจนมากขึ้นอะไรมากขึ้นนะครับแล้วก็แต่ตอนนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเราต้องไม่พึ่งพาอะไรจากรัฐบาลแล้วนะครับเพราะรัฐบาลไม่มีความสามารถที่จะบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยครับ
อืม อาๆๆ อือฮึอือฮึ
ครับ พี่ลองคิดดูนะครับที่เขาคุยโม้เอาไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วเกือบ2เดือนแล้วคืออะไรครับ
อืมอืม
จะเอาเงินเข้า
อือฮึ
กองทุนนะฮะจะเอาเงินชดเชยนะฮะ
ครับ อาๆๆครับใช่ๆค่าการกลั่น
24,000 ล้านพี่จำได้นะฮะ อย่างผมก็จำได้ตัวเลขครับปรากฏว่า
ส่วนแบ่งรายได้จากค่าการกลั่นน่ะอะฮะ
ครับใช่ครับปรากฏว่าปตท.ให้ไปคนเดียว
ครับ
3,000 ล้านที่เหลือ
อืม ครับ
ไม่ออกมาพูดเลยแม้แต่คำเดียวครับทั้งปลัดกระทรวงพลังงานทั้งรัฐมนตรียิ่งไม่ต้องพูดใหญ่ครับไม่รู้
อืม อะฮะ ครับ เออ
แกไปทำอะไรตรงไหนอยู่ก็ไม่รู้นะครับ
<chuckles>
ซึ่งมันประชุมซูมได้ไหมทำนู่นก็ได้อะไรเงี้ยนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการประชุมคณะกรรมการ
ครับ อืม ใช่
ฉุกเฉินอะไรของพี่ที่ชื่อยาวๆอะครับ
นี่ไงนี่ไง
ครับจะประชุมครั้งแรกพรุ่งนี้
จะประชุมพรุ่งนี้เป็นครั้งแรกมันตลกไหม เออตั้งมาเดือนหนึ่งเพิ่งจะประชุมเฮ้ยแล้วมันฉุกเฉินตรงไหนวะ
จะประชุม จะประชุมครั้งแรก จะประชุมครั้งแรกพรุ่งนี้โอ้ยผมอ่านแล้วก็ตายอ่ะอันที่สองนะครับ
เออ เออ เออมันฉุกเฉินมากเลย
อันที่สามก็คือค่า
อ่าฮะ
FT นะครับที่คุณขึ้นอีก60กว่าสตางค์นะครับเต็มที่อย่างเดียวตอนนี้ก็มาเล่นลิ้นกับ
ครับ อืม อืม
นักข่าวเอ้ยเราขึ้นเป็นหลักสตางค์นะเราไม่ได้ขึ้นเป็นบาทเพราะนั้นไม่ได้ขึ้น 4บาทนะอย่ามาพูดโทษมีใครพูดเหรอว่ามันขึ้น4บาทผมไม่เห็นมีมนุษย์หน้าไหนมันออกมาพูดสักคนนึงว่าจะขึ้นอีก4บาทนะฮะ
อ่าฮะ โอ้ เออ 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 เออ
มีแต่ขึ้นเป็น4บาท 27ตามตัวเลขของกกพ.ที่แถลงแล้วไม่ยอมแถลงข่าวนั่นแหละนะครับเพราะเขาประกาศไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะและถามว่าวันนี้เนี่ยที่คุณบอกว่าพยายามชะลอพยายามอะไร
เป็น4 บาทเออ ใช่ ใช่ อ่า อืม
สุดท้ายเป็นยังไงครับมันต้องใช้ตังค์นะครับ
ครับ อืม
พอใช้ตังค์เสร็จก็ต้องไปแคะกระปุกดูตอนนี้ได้ข่าวว่าจะไปแคะงบกลาง6เป็น 6,000 กว่าเมื่อวานเห็นออกมาแต่ปรากฏว่าไม่มี
ไม่มีแล้ว หมด หมดแล้ว ของงบกลางหมดแล้วเออ
โบเบครับใช่ก็ความจริงๆมันก็คือไม่ได้มีอะไรนะครับแล้วก็เหนียมอายอย่างที่เราเคยบอกจำได้ไหมครับ
อ่าฮะ อืม อืม ฮะ
เวลาแบบนี้คุณจะต้องทำทุกทางที่จะให้มันมีเงินมาหมุนนะครับวันนี้มาเหนียมอายบอกเดี๋ยวบรรทะลุ70วันนี้ต้องการจะบอกว่า
ครับ อืม อืมอืม
ของเรายัง60กว่าๆอยู่ยังไม่มีอะไรโทษจะไปกลัวอะไรทำไมครับภาวะวิกฤตคุณมีหน้าที่ที่จะต้องทำให้มันมีเงินมาหมุนเวียนให้ประชาชนเขาอยู่ดีกินดีนะครับยังไม่นับเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าตอนขึ้นนะขึ้นหนึ่งคนละครึ่งแต่เวลามันลงเนี่ย
อืม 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 ครับ อืม เวลาลง
เอาไปคนเดียวนะประชาชนได้รับประโยชน์ที่หลังมันอะไรขึ้นมา
เออ ครับ อืม
มันไม่มีการคิดถึงประชาชนเลยหรืออย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
อืม อืม
กองทุนต่างๆหรือต่างๆที่เคยรับปากไว้นะครับแบงก์ช่วงแบงก์ชาติจะแก้ดูเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเพราะฉะนั้นวันนี้จะไม่มีอะไรจากภาครัฐมาให้ช่วยพวกเราดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้อยู่ตอนนี้คือต้องช่วยตัวเองนะครับต้องช่วยตัวเองจะต้องแสดงอะไรออกมาให้ทางธนาคารเห็นเลยว่าถ้าผ่อนไม่ไหวก็ต้องหยุดผ่อนแล้วก็บอกเลยผมปรับโครงสร้างหนี้ก็ต้องเอากันอย่างนี้ครับนะครับเพราะถ้าคุณเป็นอะไรที่พยายามผ่อนตามนี้ไม่มีใครมาช่วยคุณเด็ดขาดอันนี้ผมพูดจากประสบการณ์นะครับคุณเขาจะมาคุยกับคุณเมื่อคุณแสดงอะไรให้เขาเห็นว่าคุณไม่ไหวแล้วเขาถึงจะมาคุยกับคุณแต่ถ้าคุณยังกัดฟันผ่อนนะกัดฟันที่จะหมุนเงินเขาไม่มา happy คุณหรอกครับครับเขาก็บอกว่าอันนี้คือปกติเพราะนั้นคุณต้องทำให้มันผิดปกตินะครับถ้าจะพยายามรักษา
อืม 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 ครับ อืม อืม ครับ อา อะฮะ ครับ อืม ครับ อืม อา อืม ครับ อา <laughs> อืม
กิจการของเราเอาไว้นะครับ
อืม
ไม่สอนให้เบี้ยวหนี้นะครับไม่ได้บอกว่าเบี้ยวหนี้แต่ขอให้ใช้โอกาสปรับโครงสร้างหนี้
เออ ครับ อืม อืมใช่
ตามเกณฑ์ที่เขาเปิดช่องให้เราเข้าไปคุยอยู่นะครับเพราะนั้นก็ต้องไม่แบกภาระไว้คนเดียวครับ
ใช่